สับจิโป่ม แล้วครับ เห็นแต่ดาก เห็นแต่ก้น แล้ว โอ้ย สับบ่ถืกฮู เห็นแต่ขาดิ้นเดียวๆ แล้วพี่น้อง บ่ต้องขุดอีกครับ ยามแลงเฮาสับเอา หรือว่าเฮ็ดเฮ็ดบั้งใส่เอาก็ได้ ได้เลยครับตัวนึง เออ เนี่ยครับจิโป่ม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สองแต้ม เพิ่งจะ หกโมงกว่าๆครับ จิโป่มก็ฮ้องแล้ว พอสองทุ่มจิโป่มก็จะเซาฮ้อง นี่ครับแต้มหนึ่ง อืม ได้ครับได้ เอออุ้ยดีด เนี่ย นะครับจิโป่ม สิบตัวก็พอปนแล้วครับ ทันอยู่ครับ เนี่ย เนี่ย ตัวอ้วนครับ โดดไปทางไหนนอกบัด แล้วแล้ว ซุ่มอยู่ในขวดมันดีด <laughs> ปกเป๊กปกเป๊กเฮ็ดให้ ตัวที่ห้องตื่น ได้เยอะ นี่ ตัวใหญ่ครับอยู่ในไหหน้า โอ้ยยุง ยุงหลายพี่น้องเลย ตัวนี้กำลังโผล่ออกมาบ่ทันห้องครับ นี่ครับ ตัวนี้โผล่ในหูบ่ทันห้องอยู่ มีบางขวยก็ยังบ่ทันเคย เห็นอยู่ลึกๆ โอ้นะครับเห็นแต่ เห็นแต่ตามองๆอยู่ เนี่ยนะครับ ว่าท่านในห้องอยู่เด้พี่น้อง อยู่เลิกๆ เข้าบ้านแล้วครับ ฝนทำท่าจะตกแล้ว มืดมาแล้ว เดี๋ยวเอาผ้ายางไปปิดกล่องฟางก่อน เนี่ยครับ พี่น้อง ได้ ได้หลายโตอยู่ได้ครับ เกือบยี่สิบโต นะครับหรือจะอาจจะยี่สิบโต นะครับสับ โตห้องโตบ่ห้องนะครับสับ จิกโปม ตัวน้อยๆนี่ห้องดังๆเลยเพื่อนๆ <laughs> ได้สำนี้แล้วครับยุ่งก็หลาย พ้อกันไหมครับ ลาพี่น้องไปก่อนครับพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ